น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะกราบครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านนะคะ เหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนคือเมื่อคืนนี้ค่ะได้ข่าวจากน้องเอสตี้ว่าคุณแม่สามีที่อยู่ที่อินโดนะคะ ท่านเสียชีวิตแล้วน้องเอสตี้ก็ร้องไห้เขาก็ โทรมาถามว่า เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่า ให้เราทุกคนต้องกลับบ้านด่วน แบบนี้ค่ะแล้วก็นั่งอ่านใจนะคะว่าเหตุการณ์มันกระทันหันจริงๆเนาะ เราก็นึกว่าเราจะอยู่ต่อ ไปหาหมู่กลุ่มบำเพ็ญอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อ่านใจว่าอันนี้นะเป็นผู้ใหญ่คนสุดท้ายแล้วค่ะที่ อยู่ด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสอยู่ด้วยจนถึงนาทีสุดท้าย ก็ได้ทำทุกอย่างมันไม่มีความเสียใจในใจค่ะก็มานั่งอ่านใจว่าเรามีความเศร้าโศกหรืออะไรเมื่อเทียบกับ สมัยก่อนที่มีการสูญเสียนะคะสำหรับตัวเองนะคะก็ไม่ จิตใจเป็นปกติมากเลยค่ะแล้วรู้สึกว่าเราเข้มแข็ง ก็เป็นที่พึ่งหรือที่ปรึกษาให้ลูกๆได้อย่างนี้ค่ะแล้วลูกสองคนที่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่ร้องไห้นะคะเขาก็ดูว่าอะไรที่เขาทำได้แล้วเราก็เตรียมตัวกลับกันค่ะครู มันเห็นความมั่นคงในใจว่ามันสิ่งนี้เป็นธรรมดาแล้วมันเป็นสิ่งที่มาเตือนเราว่าเวลาชีวิตมันน้อยมากค่ะครูรุ มันได้สังวรในจุดนี้มากค่ะแล้วก็ กลับไปที่นู่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ดูอีกทีเพราะว่า น้องเอสตี้ก็รู้สึกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาโทรมาถามว่าหนูควรจะทำยังไงดีตอนแรกก็คิดว่าจะโทรมาถามครูหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่น้องบอกว่าไม่เป็นไรก็เลยส่ง YouTube ที่ครูเคยให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องวางร่างวางขันแม้ว่าคุณแม่ท่านจะฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะครูรุ วันนี้ก็ขอส่งประมาณเท่านี้ค่ะครูรุ ขอบพระคุณพี่น้องนะคะที่ให้โอกาสค่ะ
อ่า สาธุเป็นกำลังใจให้นี่แหละ พอเรามีศีลเนี่ย เราจะเข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา เราจะสามารถมีอำนาจที่จะอยู่เหนือทุกข์ได้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นกับเรา ส่วนการจัดสรรองค์ประกอบ เราก็ดูองค์ประกอบตามหมู่กลุ่มที่เราอยู่นั่นแหละ ว่าทางนู้นเขาจัดงานศพอย่างไร นะพ่อบ้านองค์ประกอบเนี่ยองค์ประกอบเรามีพ่อบ้านเรามีญาติของ เนี่ยของผู้ตาย เราก็ดูองค์ประกอบนั่นแหละว่าจะจัดสรรอย่างไรให้เป็นไปตามนั้น เนาะเพราะมันมี
ค่ะครูรุ
ที่แต่ละถิ่นแต่ละอะไรเขาก็จะมี พิธีของเขาอยู่ เราจะเสริมจะแทรกอะไรก็ดูพอประมาณ แต่โดยรวมให้เป็นไปตามองค์ประกอบที่เขาอยู่นั่นแหละ นะเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ให้มันเป็นไปตามนั้น
ค่ะ
นะส่วนเราจะจัดสรรจะแทรกอะไรเราก็ดูตามควรเราจะเอาหนังสือทบทวนธรรมไปแจกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ตามควรื
ค่ะ อ มค่ะค่ะครู
น้ำมันเขียวกลับไปเนี่ยที่พี่จิ๋วเขามีนี่ภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
เราจะเอาน้ำมันเขียวไป ก็จัดสรรตามควรถ้ามีเวลาที่จะไปเอา เพราะจะบินกี่โมงกี่
อืมค่ะ
เวลาปะล่ะ
ไม่น่าจะมีค่ะครูวันนี้ก็คือลูกๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่ที่นี่ลูกทุกคนก็
ใช่ไหม
เห็นด้วยกันนะคะว่าเราจะไปใส่บาตรที่สันติแล้วก็ไปฟังธรรมเพื่อจะได้พบพี่น้องสักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับมาจัดกระเป๋าค่ะครู
มันก็มีนี่แถวนู้นน่ะบททบทวนธรรมภาคภาษาอังกฤษ
ที่สันติก็มี อ๋อมีค่ะมีค่ะครูของหนูมีสั่งไว้แล้วแล้วก็ได้เอาไปแจกเป็นบางส่วนได้เหมือนกันนะคะ
มี เอาได้จะให้ทางโรงเรียนของหนูช่วยงบ แบ่งปัน
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะครูรู้แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะครูรู้อันนี้โทรมาไอ้ยไม่ใช่อันนี้คือมาปรึกษาแล้วรายงานให้หมู่กลุ่มรับทราบอะค่ะเพราะว่าเราก็คุ้นเคยเป็นญาติคุยกันทุกวันสนิทกว่าญาติแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อถ้า ได้ โอเค
ครูคะก็มันจะมีความแตกต่างนะคะคุณแม่สามีท่านนะคะ แบบว่าไปแบบสงบค่ะคือเสียชีวิตที่บ้านไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย ไม่ต้องถึงมือหมอหรือว่าอะไรเลยค่ะคือมีคุณหมอที่เป็นเพื่อนกันก็มาที่บ้านแล้วท่านก็ไปประมาณลักษณะอย่างนั้น ช่วง3 ปีที่เราอยู่ที่นู่นนะคะที่เราปฏิบัติคุณแม่ก็ได้มีส่วนในการทานมังสวิรัติเหมือนกัน ก็ ท่านก็ไปอย่างสงบนะคะ
อ้าวดี นี่แหละคือลิขสิทธิ์ของคนปฏิบัติศีลและคนในครอบครัวเขาจะได้อานิสงส์นั้นด้วย เพราะเขาเป็นอุปถากเรา นะคะเขาจะมีสิทธิ์ตายอย่างสงบ นะพวกเราสังเกตนะเพราะการพวกเราทำอปริหานิธรรมในบ้านทำเหตุแห่งวิมุตติห้าในบ้านเนี่ย คนในครอบครัวที่เขาช่วยอุปถากเราไม่ว่าจะเป็นช่วยงานบ้าน ช่วยแบ่งเบาภาระกิจกรรมการงานช่วยให้เราได้ฟังธรรม คนเหล่านี้จะได้ลิขสิทธิ์ในการที่จะมีสิทธิ์ตายอย่างสงบ คือเหมือนพ่อแม่พี่ขวัญอ่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาจะใส่ท่อเขาจะไปตายที่บ้าน นี่คืออานิสงส์ของคนที่อยู่ร่วมกับเรา พวกเราจะได้เห็นชัดขึ้นว่าสิ่งที่พวกเราภาคเพียรปฏิบัติมาเนี่ย ขนาดคนที่นอนป่วยอยู่กับที่เขายังมีอานิสงส์ ด้วย
ค่ะ
นะคะเขายังมีอานิสงส์ได้รับด้วย พวกเราจะได้เห็นชัดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ พวกเราจะได้มีกำลังใจในการภาคเพียรว่า พลังบารมีของพวกเราอ่ะ มีส่วนช่วยให้คนรอบข้างเราได้อานิสงส์ไปด้วย ขวัญนึกถึงอาจารย์เล่านิทานเรื่องปลาน่ะ เรื่องปลาที่ท่านจะช่วย ปลาในบ่อน่ะ ยังช่วยกันได้เลยใครจำได้บ้างนิทานเรื่องนี้
จำไม่ได้ค่ะครูเล่าใหม่ได้ค่ะ
ไม่มี
หนูจำไม่ได้ค่ะ
ไม่เคยได้ฟังเลยค่ะ
ไม่เคยได้ยิน
คุณรู้เล่าใหม่ได้ไหมคะ
จำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล ที่จะช่วยพักพวกตัวเองน้ำจะแห้งน่ะ น้ำจะแห้งในบ่อน่ะ ท่านก็ตั้งจิตน่ะ ใครเคยได้ฟังบ้าง เดี๋ยวจะไปหามาเล่าให้ฟัง
ผมเคยจำได้ครับ
ฮะ
ผมจำได้ครับ
ไหนน้องปีเล่าสิลูกพี่ขวัญก็จำไม่ได้แต่พี่ขวัญรู้แต่ว่าน้ำจะแห้งแล้วโพธิสัตว์ใหญ่ที่เป็นปลาในนั้นท่านตั้งจิตน้องปีเล่าสิลูก
เอาที่ผมจำได้นะครับขอโอกาสครับ ก็คือปลาที่เป็นพระโพธิสัตว์ปางที่พระพุทธเจ้าเป็นปลา แล้วหนองน้ำมันแห้ง แล้วปลามันจะกินพี่น้องเนี่ย ก็คือปลาน้ำมันลดมาแห้งขอนบ่ออะไรเงี้ย แล้วปลามันจะกินพี่น้องแล้วปลาที่เป็นพระโพธิสัตว์เห็น ก็เลยตั้งจิต จำไม่ได้ว่า ขออะไรเนี่ยแหละแต่ว่าอยาก บอกว่า มีกุศลว่าอยากให้ฝนตกลงมา แล้วก็ฝนตกลงมาจนทำให้ น้ำท่วมทั้งบ่อจนพี่น้องแล้วก็ตัวเองเนี่ยรอดพ้นจาก การโดนนกกินได้ครับผมจำได้แค่นี้
นั่นแหละ ขอบคุณมากอนุโมทนากับน้องพีนี่แหละ คือการตั้งจิตของคนมีศีลมีส่วนช่วย การตั้งจิตทุกครั้งที่เราเพิ่มศีลนะ ทุกครั้งที่เราเพิ่มศีลที่เราลดกิเลสเนี่ย คนที่เป็นอุปถากเราอ่ะคนรอบข้างเราเขาจะได้อานิสงส์นี้ด้วย ไม่ได้โดยการแผ่เมตตาไม่ได้โดยการกรวดน้ำทั้งนั้น แต่เขาได้โดยการแผ่เมตตาให้เขาตรงๆตอนเขาเป็นๆเลย เขาได้ตอนเรากรวดน้ำคือกรวดน้ำพุทธน้ำใจน้ำแห่งการยอม ลงในใจเขาได้ทั้งนั้นเลย เขาจึงสงบตามฐานของเขาของเขาของเขา แม้เขาจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องแต่พลังของความสงบร่มเย็นที่พวกเราคุยกันเนี่ย เขาจึงได้ด้วยเหมือนโพธิสัตว์ที่ท่านเป็นปลาท่านตั้งจิต น้ำจึงมาจึงรอดพ้นจากการถูกกินทั้งหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันไอตัวที่จะมากินตัวเหยี่ยวหรือนกที่จะมากินคือกิเลส อันนี้เขาก็รอดพ้นจากกิเลสที่จะมากินให้เขากินเขาที่ทำให้เขาทุกข์อ่ะ เขาก็สงบเป็นลำดับลำดับตามฐานของแต่ละคน เนี่ยพวกเราจะได้มีกำลังใจว่าไม่ใช่พวกเราช่วยใครไม่ได้นะ พวกเราช่วยคนในครอบครัวเนี่ยเหมือนป้าผาสุกว่าขนาดว่าท่านฟังไม่รู้เรื่องแต่ ท่านยังได้ตายอย่างสงบ หรือแม้แต่น้องเอ็ตตี้เขาก็ได้ตามส่วนที่เขาได้ แม้เขาจะร้องไห้อยู่บ้างแต่ เขาก็เคยฟังธรรมมาอยู่บ้างเขาก็จะสงบตามส่วนที่เขาได้ เดี๋ยวป้าผาสุกไปเรียนรู้เถอะเดี๋ยวป้าผาสุกจะเห็นอานิสงส์ที่ป้าผาสุกปฏิบัติ แล้วก็เห็นไหมลูกก็ไม่ร้องเห็นไหม เขาก็ได้อานิสงส์ตามได้
ค่ะ ค่ะครูค่ะก็กราบขอบพระคุณครูพี่น้องหมู่กลุ่ม ก็มันมีความสำนึกในสิ่งนี้แล้วก็จะตั้งใจปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นอีกค่ะครู มันเหมือนค่อยๆปลดล็อกไปทีละอย่างค่ะครู จริงๆค่ะมันเวลามันเลื่อนไหลพร้อมกับองค์ประกอบที่เราทำ ก็เวลาที่จะมาถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะครู ตอนนี้ก็แบบว่า ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะครูเมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่พาลูกชายค่ะ ไปกราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ว่าคบคุ้นกันมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กท่านอายุมากแล้วกันทุกคนแล้วก็ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ อ๋อก็พอดีลูกๆก็ได้ซึมซับในจุดนี้อย่างน้อยก็มี <laughs> ก็ เราก็ได้ทำหน้าที่ในสิ่งที่เราควรทำแล้วค่ะก็ไม่มีการเสียใจค่ะครูประมาณนี้ค่ะ
อ้าวสาธุดีมากเลย นะคะพวกเราได้ฟังเหตุการณ์นี้ พวกเราเข้าใจหรือยังว่าที่พวกเราปฏิบัติมาเนี่ย มันมีคุณค่าต่อเราต่อโลกใบนี้ ต่อคนที่เรารัก เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะคุณรู้ ชัดเจนมากเลยค่ะ
ซาบซึ้งกันบ้างยัง
มันซาบซึ้งค่ะ
ซาบซึ้ง
เข้าใจค่ะ
ซาบซึ้งมากค่ะครู กราบขอบพระคุณครู
กำลังใจให้อาผาสุขและครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะพี่ออนขอบพระคุณมากๆ
ครอบครัวใจสู้เป็นกำลังใจให้อาผาสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่เพชรเป็นกำลังใจให้น้องใจสู้
กำลังใจให้อาผาสุขและครอบครัวด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เอ๋
ให้ครอบครัว
ค่ะน้องต้นตาลขอบคุณค่ะป้าเพ็ญศรี ขอบคุณค่ะ
ใจพี่ผาสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกบขอบคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้ผาสุข
ขอบคุณค่ะพี่แป้น
เป็นกำลังใจให้อาผาสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะป้าหมวยหมวย ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
ส่งกำลังใจให้อาผาสุข
เพิ่มความเพียรค่ะครูขอบคุณค่ะน้องพรพันธ์ขอบคุณมากค่ะ
จะค่อยๆปลดล็อกไปค่ะแต่ก็เป็นอิสระค่ะ สู้ๆค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะเชิญพี่น้องต่อไปได้เลยค่ะ
ไปบำเพ็ญไปทำตามหน้าที่